เอาละนะครับ ในหัวข้อนี้ก็จะมาพูดถึงแผนภูมิความเค้นความเครียดนะครับ หรือว่า ศัพท์เทคนิคแล้วเรียกว่า Stress Strain Diagram นะครับ แผนภูมินี้แหละครับจะทำให้เรารู้จัก นิยามของคำว่าความแข็งแรงหรือว่า strength นะครับ ที่เรา เพียรเฝ้าพูดถึงมันมาตั้งแต่ต้นนะครับ รวมถึงยังจะรู้จักปริมาณอื่นๆด้วย เช่นพวกค่า Young modulus ซึ่งย่อด้วยตัว E นะครับ แล้วก็ ค่า จุด yield point นะครับ หรือว่าจุดคาก นะครับ ย่อด้วย YP นะครับ อันนี้ก่อนจะไปพูดถึงอะไรเยอะแยะเนี่ย มาดูกันก่อนว่าแผนภูมิความเค้นความเครียดเนี่ยมันสร้างกันยังไงนะครับ ก็เขาก็จะมีชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเขาก็เอามาเข้าเครื่องทดสอบแรงดึง เครื่องทดสอบแรงดึงเนี่ยนะครับ เขียนก่อนนะครับ เครื่อง ทดสอบแรงดึง เครื่องทดสอบแรงดึงเนี่ยเราเรียกว่าเครื่องUniversal นะครับ Universal Testing Machine นะครับ ที่เรียกว่า Universal เพราะว่ามันใช้ ทดสอบ วัสดุได้หลายแบบนะครับ แล้วก็เอาเครื่องนี้มาใช้ สำหรับทดสอบแรงดึง ซึ่งเครื่อง Universal Testing Machine เนี่ย เราเรียกว่าเครื่อง UTM เครื่องย่อเรียกชื่อสั้นๆมันเป็นชื่อนี้นะครับ อันนี้พอเราเอาชิ้นงานมาทดสอบแรงดึงเนี่ยนะครับ เขาก็จะวัดความยาวเริ่มต้นมันไว้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มใส่แรง P เข้าไป นะครับ ขอโทษทีครับผมพูดเร็วไปนิดนึง คือนอกจากเขาวัดความยาวเริ่มต้นแล้วเนี่ยเขาก็จะวัดพื้นที่หน้าตัด A ไว้ด้วยนะครับ ว่าพื้นที่หน้าตัด A0 กับความยาวเริ่มต้น A0 มันมีค่าเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาเข้าเครื่อง ทดสอบแรงดึงโดยค่อยๆเพิ่มแรง P ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น เวลา ทดสอบแรงดึงเนี่ยจะไม่ได้ใส่แรง P ไป แค่แรงเดียวนะครับ จะค่อยๆเพิ่มแรงดึงเนี่ยไปทีละนิดทีละนิดดึงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เราเรียนในหัวข้อที่แล้วมาแล้วนะครับ พอแรง P มันเปลี่ยนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีผลทำให้ความเค้นดึงเนี่ย มันมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบันทึกนะครับ ลองทำตารางบันทึกดูนะครับ ถ้าเราทำตารางบันทึก โดยที่เราบันทึก ค่าแรง P ที่เราดึงนะครับ แล้วเราก็บันทึกค่า ความยาว L ที่มันค่อยๆยืดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา ค่าแรง P ตัวนี้เนี่ยมาคำนวณเป็นความเค้นได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตารางในลักษณะอย่างนี้ นะครับ โดย ตารางแรกความเค้นเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ P หารด้วย A0 นะครับ หรือว่าแรงดึงหารด้วยพื้นที่ หน้าตัดของมันนั่นเองนะครับ ส่วน strain เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ del ส่วนด้วย L0 นะครับ ซึ่ง del ตัวนี้เนี่ยมันก็คือ L ลบด้วย L0 ในกรณีนี้เองนะครับ ตัว L นี้ก็มาจากตารางอันนี้ นะครับ ดังนั้น พอเราคำนวณค่า P คือเราเปลี่ยนแรง P ไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนแรง P ในการดึงชิ้นงานชิ้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ระยะยืดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับ ระยะ L ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะคำนวณทั้ง stress ที่แรงต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถจะหา strain ที่สอดคล้องกับแรงดึงต่างๆได้ด้วยนะครับ อันนี้พอเราเอา ข้อมูล พวกนี้นะครับ ลงมาพลอตบนกราฟ นะครับ โดยให้แกนตั้งเนี่ยเป็น ความเค้นนะครับ ความเค้นก็คือ stress นะครับ แล้วก็ให้แกนนอนเนี่ยเป็นความเครียด นะครับ ความเครียดก็คือ strain เวลาเรา เอาข้อมูลเหล่านี้มาพลอตนะครับ มันก็จะได้จุดข้อมูลออกมา อย่าลืมนะครับ แต่ละจุดข้อมูลพวกนี้เนี่ย มันเกิดจาก การใส่ แรง P 1 ค่านะครับ 1 จุดคือใส่แรง P 1 ค่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเส้นโค้งโทษทีครับ ถ้าเกิดว่ามีแรง P หลาย ๆ ค่า ก็จะเกิดหลายจุดขึ้นมานะครับ แผนภูมิที่เกิดเป็น เส้นโค้งที่เห็นบนจอนี้นะครับ ถ้าเราลากเส้นต่อจุดพวกนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้แผนภูมิที่เราเรียกว่า stress strain diagram นั่นเองนะครับ หรือแผนภูมิความเค้นความเครียดนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจครับ เพราะว่าเวลาเราเอาวัสดุที่ต่างประเภทกันนะครับ มาทำการดึงเนี่ย นะครับ เราก็จะพบเส้นโค้งเนี่ยนะฮะ เส้นโค้งความเค้นความเครียดเส้นนี้ นะครับ มันจะมี ผมเขียนโน้ตไว้ตรงนี้ซึ่งนึงนะฮะ ตรงนี้คือ stress strain curve นะครับ curve นะครับ ก็คือเส้นโค้งความเค้นความเครียดนะครับ มันเป็นเรื่องน่าประหลาดตรงที่ว่าเวลาเราเอาวัสดุต่างชนิดมาดึงนะครับ เราจะพบเส้นโค้งความเค้นความเครียดเนี่ยที่มันแตกต่างกันไปตามชนิดของวัสดุนะครับ คราวนี้นักวิจัยเขาก็ดึงวัสดุหลายชนิดนะครับ ดึงเอาเหล็กมาดึง เอาไม้มาดึง เอาคอนกรีตมาดึง เอาทองเหลืองมาดึง เอาหลาย ๆ ตัวมาดึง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 นะครับพอดึงไปดึงมาเนี่ยเขาก็พบว่า เส้นโค้งความเค้นความเครียดเนี่ยมันสามารถจะจัดได้หรือแบ่งได้ออกเป็นสัก 2 กลุ่มหรือ 3 กลุ่ม นะครับ แล้วแต่ความละเอียดในการแบ่งนะครับ เรามาดูกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือ Curve Stress Strain ของกลุ่มพวกเหล็กกล้าละมุนนะครับ ผมโน้ตไว้ตรงนี้นะครับเป็น Stress Strain อันนี้เป็นดอกจันไว้แล้วกันนะครับเป็น Stress Strain Diagram ของพวกเหล็กกล้าละมุนนะครับ เหล็กกล้าละมุนเนี่ยเดี๋ยวในตอนที่ว่าด้วยเหล็กเนี่ยก็คงจะได้รู้รายละเอียดกันต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้รู้ไว้ก่อนนะครับเหล็กกล้าละมุนตัวนี้เนี่ยก็คือ mild steel นะครับ mild steel เนี่ยเราพบมากในเหล็กที่ใช้เป็น เหล็กรูปพรรณนะครับเหล็กรูปพรรณก็คือเหล็กที่เป็นเหล็กกล่องเหล็กฉากเหล็กหน้าตัดเหล็กกล่องหน้าตัดเป็นอย่างนี้นะครับเหล็กฉากก็เป็นแบบนี้นะครับเหล็กรูปตัว I หรือว่า I beam ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็จะพบมากในเหล็กรูปพรรณแล้วก็ เหล็กในงาน คอนกรีตนะครับงานคอนกรีตเสริมเหล็กก็จะพบเหล็ก mild steel กันซะเยอะนะครับ ถ้าเรา เอาเหล็กกล้าละมุนหรือว่า mild steel มาเข้าเครื่อง UTM หรือเครื่องทดสอบการดึงเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่า กราฟความเค้นความเครียดเนี่ยก็จะได้ดังรูปที่เห็นข้างล่างนี้ นะครับรูปนี้นะครับ โดยจุดที่น่าสนใจก็คือ เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพชัดขึ้น คือลักษณะพิเศษของ Curve Stress Strain Diagram ของเหล็กกล้าละมุนเนี่ยนะครับก็คือมันจะพบจุดคลากบน นะครับหรือว่า upper yield point แล้วก็จุดคลากล่าง lower yield point ในลักษณะอย่างนี้พูดง่ายๆคือ เหล็กกล้าละมุนเนี่ยจะมีเส้น curve มาตรฐานเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับอันนี้คือ upper yield point นะครับแล้วก็จุดข้างล่างนี้ก็คือ lower yield point อันนี้จะพบเฉพาะในเหล็กกล้าละมุนเท่านั้นนะฮะจะไม่พบในวัสดุชนิดอื่น นะครับ เอาละนะครับตอนนี้รู้จัก stress strain ของวัสดุกลุ่มแรกแล้วนะครับกลุ่มเหล็กกล้าละมุนจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็น วัสดุเปราะนะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับเป็น stress strain diagram นะครับ ของวัสดุเปราะ นะครับ วัสดุเปราะเนี่ย นะครับ มันก็จะมีลักษณะของเส้นโค้งเนี่ยจะสังเกตดูนะครับจะไม่เห็นจุดหัก จะไม่เห็นจุด yield point นะครับจุดคลากอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ใน curve แรกเมื่อสักครู่นี้จะไม่เห็นเลยนะครับ ลักษณะที่เห็นเนี่ยก็จะไปเห็นเป็นเส้นโค้ง smooth ไปโดยที่ จะมีจุดขาดเนี่ยเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ จุดนี้นะครับจุดนี้ เป็น จุดที่สูงที่สุด นะครับลักษณะของวัสดุเปราะก็จะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นอันนี้นะครับ โดยที่จะเห็นว่าเราไม่เห็น นะครับ mark สำคัญตรงนี้นะครับ จุด mark คือเราจะไม่พบ จุด yield point ที่ชัดเจน สะกดใหม่นะครับ ไม่เห็นจุด yield point ที่ชัดเจนนะครับอันนี้เป็น ลักษณะของวัสดุเปราะนะครับเขียนไว้ในนี้นะครับเป็น วัสดุเปราะ นะครับ อันนี้จุดสังเกตอันที่2คือถ้าเป็นกรณีของ วัสดุเปราะนะครับ จุดขาด จะเป็น จุดที่ สูงที่สุด นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้แหละครับที่เราเรียกว่า จุดขาด นะครับ เอาแล้วนะครับ คราวนี้จุดขาดใน หน้างานจริงๆเวลาเราทดสอบดึงเหล็กมันคือจุดไหนครับก็คือจุดที่เราพบว่าเหล็กเนี่ยมันโดนดึงจนขาดออกจากกันเป็น2ท่อนนั่นแหละครับตรงนั้นแหละเราเรียกว่าจุดขาด นะครับ ขอโทษที่เรียกว่าเหล็กนะครับจริงๆต้องใช้คำว่าวัสดุเปราะขาดออกจากกันเป็น2ท่อนนะครับ คราวนี้เรามาดูในกรณีที่เป็นวัสดุเหนียวบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stress strain diagram นะครับของ วัสดุเหนียว นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของวัสดุเหนียวโดยทั่วไปนะครับ ก็จะพบว่า เหมือนกันครับคือ ไม่เห็นจุด yield point ชัดเจนเห็นไหมฮะ ไม่เห็นจุด yield point ชัดเจน ประเด็นที่2คือ จุดขาดนะครับจุดขาด อยู่ ต่ำกว่า จุดสูงสุด นะครับสังเกตดูนะครับในรูปนี้เนี่ยจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้คือจุดสูงสุด ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยก็คือจุดขาด นะครับงั้นนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเป็นกรณีของวัสดุเหนียวนะครับจุดขาดกับจุดสูงสุดอยู่คนละที่กันนะครับแต่ว่า เหมือนกันกับวัสดุเปราะก็คือจุด yield point เนี่ยมันไม่เห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์ลองเขียน stress strain diagram นะครับของวัสดุโดยทั่วไปในโลกนี้เนี่ยเราก็สามารถจะเขียน stress strain diagram ได้3แบบนะครับแบบแรกก็คือกรณีที่เป็นพวกเหล็กกล้าละมุนย้ำนะครับต้องเป็นพวกเหล็กกล้าละมุน ก็จะได้หน้าตาเป็นลักษณะนี้ นะครับนี่คือ stress strain ของเหล็กกล้าละมุนนะครับ ถ้าเป็น stress strain ของวัสดุเปราะ นะครับลักษณะตัวอย่างของวัสดุเปราะก็เช่นเหล็กหล่ออย่างเงี้ยนะครับเหล็กหล่อนี่เป็นวัสดุเปราะ ก็จะพบว่า stress strain diagram หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะครับจุดสูงสุดอยู่ที่ปลายพอดี นะครับถ้าเป็น stress strain diagram ของวัสดุเหนียวนะครับวัสดุเหนียวเนี่ยเราก็จะได้เส้นโค้งหน้าตาเป็นอย่างนี้โดยที่จุดสูงสุดกับจุด ขาดเนี่ยมันอยู่คนละที่กันเป็นรูปนี้นะครับอันนี้ก็คือ stress strain diagram ของวัสดุ เหนียว นะครับมีลักษณะ3แบบดังนี้นะครับ จะเห็นว่าในกรณีของวัสดุเปราะเนี่ยนะครับ มันมี ขอโทษครับในกรณีของเหล็กกล้าละมุนเนี่ย มันจะมีจุด yield point ชัดเจน เพราะฉะนั้นในการกำหนดจุด yield point เนี่ยก็ง่ายนะครับจุด yield point ก็คือจุดที่เราเห็นมันเริ่มหักลงเนี่ยนะฮะ นะครับก็จะเป็น upper yield point ส่วนจุดที่มัน เริ่มกลับขึ้นไปดิ่งขึ้นไปใหม่เนี่ยก็จะเป็นจุด lower yield point นะครับในขณะที่ถ้าเป็นวัสดุเปราะกับวัสดุเหนียวเนี่ย เราจะไม่เห็นเลยนะครับเราจะไม่เห็นเลยว่า ตัวจุด yield point เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีเทคนิคหรือว่าวิธีในการหาจุด yield point นะครับก็ลองดูจากรูปข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปรูปข้างล่างเราโน้ตนะครับก็คือ ถ้าอันนี้คือรูป A นะครับอันนี้คือรูป B แล้วก็อันนี้คือรูป C นะครับ เราก็จะได้ว่า B และ C เนี่ยนะครับ ต้องมีวิธี หาจุด yield point ผมชอบเขียน yield point ผิดประจำเลยนะครับ เดี๋ยวเขียนใหม่นะครับ yield point นะครับ จุด yield point นี่ภาษาไทยเราเรียกจุดคลากนะครับจุดคลาก นะครับ อาการคลากเนี่ยก็คืออาการที่ ตัววัสดุนั้นเนี่ย มันยืดออกไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ แทบจะไม่ต้องเพิ่มแรงดึงให้มันเลย นะครับอย่างนี้คืออาการคลากนะครับ อ่านโน้ตไว้สักนิดนึงนะครับ คือ จุดคลากคือจุดที่วัสดุยืดออกอย่างมากนะครับ อย่างมากโดยไม่ต้องเพิ่มแรง นะครับ อย่างนี้เรียกว่าจุดคลากนะครับ ถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกดูมองพิจารณาดูตามเส้นสีดำเนี่ยนะฮะ ตามเส้นสีดำเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า พอ นักเรียนมีความเค้นค่าหนึ่ง คือออกแรงใส่ ในวัสดุนะครับอย่าลืมนะครับวัสดุนี้มันมาจากการ ออกแรงดึง P อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราออกแรงดึง P บนวัสดุเนี่ย ค่าหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะมีจุดคลากขอโทษครับมันก็จะมี stress หรือความเค้นเนี่ยเกิดขึ้นค่าหนึ่งซึ่ง มัน stress นี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเครียด หรือว่า strain เนี่ยเกิดขึ้นค่าหนึ่งเหมือนกันงั้นยิ่งนักเรียนเพิ่มแรงมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเพิ่มแรงดึง P ตัวนี้ เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความเค้นก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้น นะครับความเครียดก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่พอมันมาถึงจุดคลากนะครับหรือจุด yield point เนี่ย นักเรียนไม่ต้องออกแรงดึงเพิ่มแล้วครับ ออกแรงดึง P เท่าเดิมเนี่ยนะครับแต่ว่าวัสดุเนี่ยจะยืดออกไปอย่างมากเลยอย่างนี้เราเรียกว่าจุดคลากหรือว่าจุด yield point ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราไม่เห็นชัดเจนในกรณีรูป B และ C ซึ่งเป็นกรณีของ วัสดุ จำได้ไหมครับรูป D เป็นวัสดุอะไรเอ่ย เป็นวัสดุ เปราะใช่ไหมครับแล้วก็รูป C เป็นวัสดุ เหนียว นะครับทั้งเปราะและเหนียวเนี่ยเราพบว่าไม่มีจุด yield point ที่เห็นชัดเจน ดังนั้นเทคนิคหนึ่งที่นิยมใช้ในการหาจุด yield point นะครับก็คือกำหนดจุดจุดหนึ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวลบก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับ กำหนดจุดจุดหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ จุดจุดหนึ่งที่ว่านั้นเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ 0.2% ของ strain นะครับ 0.2% ของ strain นะครับมันก็คือเลข 0.002 นะครับก็หาให้เจอครับว่าตำแหน่งไหนที่มี strain เท่ากับ 0.002 นะครับตำแหน่งนั้นในรูปนี้ก็คือขีดสีแดงที่อาจารย์ขีดตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับ พอเราเจอจุดนี้แล้วเนี่ยก็ให้ลากเส้นประนะครับเส้นประเส้นนี้เนี่ยจะลากขนานนะครับ ขนานกับเส้นทึบ นะครับลากขนานขึ้นไปนะครับจุดที่ตัดตรงนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าจุด proof yield point proof Proof yield point นะครับ หรือภาษาไทยเราเรียกว่า จุดคลาก พิสูจน์ นะครับ จุดคลากพิสูจน์หรือจุด proof yield point นะครับ เราก็กำหนดให้จุดนี้แหละครับ คือจุดคลากหรือว่าจุด yield point ของวัสดุเปราะและวัสดุเหนียว นะครับ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูรูปข้างบนนะครับ ถ้าเป็นเหล็กกล้าละมุนเรารู้ได้ทันทีเลยว่า นะครับจุด yield point ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้เป็น upper yield point แล้วก็ด้านล่างเป็น lower yield point นะครับ ถ้าเป็นวัสดุเปราะนะครับกำหนดให้หาให้เจอก่อนครับว่าแกนนอน ที่มีค่า strain เท่ากับ 0.002 เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วลากเล่นเส้นขนานขึ้นไปนะครับ ตัดตรงไหนตรงนั้นจะกลายเป็นจุด yield point นะครับ ซึ่งจุด yield point ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าจุดคลากพิสูจน์หรือว่า proof yield point นั่นเองนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นวัสดุเหนียวหาให้เจอครับว่าตำแหน่ง 0.002 อยู่ตรงไหนของแกน นะครับ พอเจอแล้วก็ลากเส้นประขึ้นไป ตัดตรงไหนจะได้จุดนั้นเรียกออกมาว่าจุด proof yield point นะครับ เอาแล้วนะครับ หาจุด yield point เป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยก็จะมาพูดถึง จุดต่างๆที่มีความสำคัญบนเส้นโค้ง Stress Strain Diagram นี้นะครับ